อันนี้ไง โอ๊ย อย่าเพิ่งเข้า เดี๋ยว กีบเอก จัดไป ไปเร็ว เร็ว เร็วอย่าช้า อันนี้เป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ใช่สิคนรู้จัก คนรู้จักเรียก อา เนิน ซารัม นะ อาเนิน ซารัม คนรู้จัก ซารัมคือคน อันนี้มันเป็นเรื่องของแกรมมานะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โห ให้ไข่ไปอันเดียว ความสัมพันธ์ขึ้นเยอะมาก ได้ปุ๋ยด้วยนะ fertilizer เมื่อกี้เราได้ปุ๋ยมานะ อันนี้ปุ๋ย ปุ๋ยใช่ไหม เขาเรียก ภาษาเกาหลีเขาเรียก พี เรียว พี เรียว แต่ว่าควบไปเลยนะ พีเรียว ปุ๋ยนะ หรือ fertilizer นั่นแหละ fertilizer งานยุ่งเหลือเกินนะ เดซี่ มีแต่คนต้องการความสนใจ โอ้ อันนี้ทำเสร็จแล้วเหรอ ขายได้เก้าสิบสาม วางไม่ได้ด้วยนะแถวนี้ เอ้า เอ้า อยู่ๆก็เศร้า เพราะไม่ได้ทำตามความฝัน อย่างนั้นแหละ เทรดของการเป็นคนดัง ไม่ต้องไปร้องไห้นะลูก เราต้องยืนหยัดให้ได้ อ่ะน้องกลับออกมาอีกรอบแล้ว เดินน่ารักดีนะ เป็นไงบ้างเนี่ย ปกติดี คุยกับเขาหน่อยแล้วกัน แล้วก็ มีเดรสด้วยนะ ทำเสื้อผ้า หน้าอย่างเศร้า
Oh. <laughs> Huh.
ชอบไหมจ๊ะ
Oh.
อยู่ที่นี่
Oh. <laughs>
อยู่บนดอย เออชอบ
Maybe Quembe.
แล้วก็ถ่ายเลย ถ่ายเลยจ้า
Uh-huh.
ขอค้นหน่อยนะ
Oi.
ได้ไหม
Haim.
ได้ขนสีขาวนะ อืม เศร้าอะไรขนาดนั้น เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมทำแบบนี้ ขโมย ขโมยไข่ได้ยังไง ฮะ
Yambara.
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเคชชับ
Yambara.
เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ เราคุยกันแล้วนี่
Steva Payun.
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เคชับ
Doomba.
เออ ลดความสัมพันธ์ไปเลย ไม่แคร์หรอกนะ อย่ามาขโมย
Huh.
อืม บลูเอ็กเอาไว้ทำอะไรได้บ้าง Water with tear Water oil เมื่อกี้ใช่ไหมที่เป็นเทีย ก็คือน้ำตาใช่ไหมก็เรียกนุน มูร์ เขียนแบบนี้ นุนมูร์ ลอลิงด้วยนะ ต้องแบบ ฮอเรนเมอร์ อะไรเงี้ย น้ำตานะ
Huh.
เราจะ วอเตอร์ด้วยน้ำตาก็ไม่ไหวนะ เอามาอีกแล้ว ไม่ เลิกเดี๋ยวนี้ อย่ามาขโมยไก่ เข้าใจไหม นี่ก็เศร้าอะเดินคอตกไปเชียว อย่าขโมย คุยกับใครเนี่ย รำคาญนะ เคชับ ให้ไข่ไปแล้ว กินข้าวดีกว่า กินข้าวดีกว่านะ เดซี่ อะแล้วโกรธแทน
Uh, ah.
เอ้า โกรธเลิกกินเลย ไม่กินให้เสร็จก่อน ทำไมทำหน้างั้นนะ หน้าหงิกหน้างอ ตังค์เรามีตั้งพันหนึ่งแล้วนะ
Uh.
สุดยอด ขายนี่ดีกว่า ดูสิ เป็นรูปสวยดีนะ แต่จะขาย ขายเดี๋ยวนี้ ดีมาก
Oh.
ทำต่อ Face and Mascot เหรอ
<laughs>
แต่น้อง Angry อยู่อะ ถ้า Angry อยู่ก็ Angry Painting เปลี่ยนความโกรธให้เป็นเงินซะ เอาอีสบายเลย
Huh? Uh? Ah. <laughs>
ไอ้นี่ก็ยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะไอ้เคชชับเนี่ย
Oh.
ฮะ
Uh-huh.
ฮะ ใช่ไหมเนี่ย ตัวเดิมจริงด้วยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ติดใจอะไรแถวบ้านเรา
Ah. Oh. Ah.
เอาโกรธเกิน รีซูม รีซูม
Oh.
อย่าไปย่อท้อ
Oh. Oh. Baya. Uh. Oh. Huh. Ooh.
เป็นแบบรูปภาพแห่งความยุ่งเหยิง นะ แอดไมล์ไปก่อน อย่าบอกนะมันจะรวบรวมความโกรธ แองกรี แล้วเขาเรียกว่า ฮวา เน ดะ ฮวา เน ดะ โกรธนะ แองกรี ถ้าตัดดาแล้วก็เติมโยก็ได้เลย ฮาเน โย ก็คือผันเป็น เวิร์บปัจจุบันแล้ว เป็นภาพแห่งความยุ่งเหยิงจริงๆด้วย สวยนะเนี่ย ขายสิคะ ขายเลยเดซี่ อ๋อมัวแต่ชื่นชมอยู่ แล้วก็วาดต่อ อืม สามารถไปทำอะไรได้ไหมเนี่ย
Hmm.
ได้ขนแล้วทำอย่างอื่นได้ไหมอะ เทรดเหรอ For Animal Crossing น่าสนใจ
Yeah, boya.
รีซูมเร็ว ไม่คอนฟิเดนต์เหรอเนี่ยลูก
<sighs>
หน้าเหมือนชินจังเลย
Arogaba. <laughs> Oh.
คอนฟิเดนต์มากเวอร์ แต่ขายได้ต้องสองร้อยสี่สิบแปดเลยนะ ทำอีก ทำอีก ขายอีก
And Oh, yeah. Oh.
กลับมาทำให้เสร็จก่อน
Ah.
ไม่ น้องไม่ทำแล้ว ไม่เป็นไร เลิกก็ได้ เลิกก็ได้ ไปเข้าห้องน้ำไป ของในตู้เย็นเราเหลือเท่าไหร่แล้วอะ ไม่เหลือแล้ว ต้องทำกับข้าวแล้วสิ แต่ทำได้เยอะเลย สลัดต้องมี ผักนะ Winter Cake อืม อันนี้ล่ะ นี่ก็ทำได้เลย วันนี้มีแค่ไข่เอง อันนี้กินได้ทุกวันเลย ไข่ห้าฟอง ทำไหม จะทำเลยไหม ยังไม่หิวอ่ะ ไม่ง่วงด้วย ทำอะไรดี นี่ก็มืดแล้ว คงไม่มีใครทำอะไรกัน น้องจะดูสปอร์ตอย่างเดียวเลยอะ
Oh!
ดูชอบนะ ว่างเหลือเกิน อ่ะ อัพอินสตาแกรมหน่อย ซิม
Oh, yeah.
ซิมสตาแกรม
Oh, yeah.
มี follower แปดสิบสี่ คนแล้ว จะร้อยคนแล้ว
Uh-huh.
น้องจะเป็นคนดังแล้ว
Ah.
เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยสิ เนี่ยไว้ แล้วก็มี black ด้วยนะ ทำยังไงอะ ให้มันเป็น black ถ้า black นะ มันเขียนว่า คอมเบนเซก เซกก็คือสีใช่ไหม อันนี้มันก็ขยาย คอมเนี่ยจะขยายสี คอมเมนเซก เพราะว่าสีดำ เนี่ยที่เขียนว่าสีดำ ดำจริงๆ คอมเมนเซก จริงๆจะอ่านก็คือแบบตัดมอมานี่ไปก่อนก็ได้ คอมเมนเซก เออ จะได้แบบควบไปเลย ลองทำแบบนี้ดีไหมอ่ะ ถ้ามันสีสีนี่ทำยังไงอ่ะ หนูต้องรอน้องเขาผลิตสีออกมาเอง อ่ะ อันนี้ก็ได้ ใจเสียแค่ห้าสิบห้า เข้าวิชา
Sam Zo.
ปัก <laughs> เดี๋ยว เหมือนน้องอยากดูสปอร์ตมากกว่า ทำไปด้วยแล้วกันนะ
Huh. Ah. Huh. Ooh.
ดูตั้งใจมากเลยอะ
Ow! Hmm.
เข็มทิ่มรอบที่ร้อยล้านแปด อันที่สองก็คือ Rising Star นะ คิดว่าจะถึงไหม ไม่น่าหรอก เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสกับการเป็นคนดัง แต่ก็จะไม่ออกจากวงการดังเด็ดขาด เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเนี่ย รูปหมาปะเนี่ย
Ooh.
เมื่อกี้เป็นรูปหมาใช่ไหมที่เขาปัก ที่เดซี่ปัก cross stitch อะ หมาเขาเรียกแคนะ แค หมา แต่ส่วนใหญ่ปกติก็จะไม่ค่อยเรียกแบบนี้เท่าไหร่ เขาจะเรียกข้างอาจี ข้างอาจีมากกว่า ข้างอาจีแปลว่าลูกหมานะ อันนี้มันแบบเชื่อมเสียงไปเลย เออ ลูกหมา ข้างอาจี ถ้าอันนี้ก็คือเข้าใจแหละ ถึงจะเป็นหมาแบบบิ๊กบึ้มก็ตาม แต่ก็เข้าใจอยู่ดี วันนี้เมื่อไหร่จะปักเสร็จจ๊ะ
Uh.
แต่ก็ดู skill เท่าไหร่แล้วอะ เลเวลสอง
Huh?
ไม่ถึงไหนเลย ไม่เป็นไรหรอกการ์เดนนี่ก็เลเวลสองเหมือนกัน
Hmm. Oh, ah. Mm.
สู้เขาเดซี่โดนทิมเท่าไหร่เราก็อย่าท้อ เราต้องทำให้เสร็จ
Hmm. Ow. Hmm. Oh.
สำเร็จไหมอะ
Huh.
สนุกไหมเดซี่
Hmm. Oh, ah. Mm.
หนูไม่ไหวแล้วค่ะ เลือดออกแล้วรูพุนหมดแล้วค่ะ เสร็จแล้วเหรอ ไหนผลงาน Quality Poor นะ ไม่เป็นไรมัน advance มาหน่อยนึง มันก็น่ารักอยู่นะ เออ แปดสิบหก
Woo!
ชอบที่มันอยู่ก็มี sponge ขึ้นมา ฟองน้ำ ไปไหนเนี่ย
Huh.
ถามเขาทำไม เขานอนอยู่ อ๋อ อ๋อไม่ได้นอน
Ah, Fanaya.
คุยกับไก่หน่อยแล้วกันนะ
Meshka. Ah.
เขาจะคุยกับเราไหมอะ คริกเก็ต
Lenarg Cluxon.
อ๋อ
Yeah, maybe Waba High.
น่ารักเวอร์
Oh, Shirsha.
ทำไมตื่นมาคนเดียวล่ะจ๊ะ ชอบสินะ ง่วงแล้วเราไปนอนได้แล้วมั้ง เริ่มง่วงแล้ว แต่ก็ยังทั้งทำหน้าที่